สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชญ์คนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาถึงชาวราศีกรกฎแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหา มาดูนะคะว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์มาดามขออนุญาต ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ เราจะดูกันแบบจักรราศี โดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆนะคะ มาดามจะดู เอ่อ มาดามจะต้องจับทั้งหมด สิบสอง ชิ้น ระหว่างจับมาดามก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยก่อน ขออภัยที่เสียงแหบเสียงแห้งไปนะคะ ไปงานอีเวนท์ที่ตรุษจีนมา แล้วมันยังไม่หายเลย นี่จะเข้าไปสิบวันแล้วเนี่ย เสียงแหบมากเลย เพราะว่าไปตะเบงเสียงแข่งกับเชิดสิงโต แล้วไหนจะงิ้วอีก ไหนจะคนเขาใช้ไมค์ประกาศบูธต่างๆ แล้วเราใช้เสียงเราอย่างเดียว ซึ่งทนกับ คือดูไปเกือบร้อยคิว เก้าสิบกว่าคิวนะคะ มันเลยใช้เสียงเยอะมาก เสียงก็เลยหายไป ต้องขออภัยด้วยเสียงแหบแห้งด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ในตำแหน่งตัวตนตนุได้สองสอง เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงนี้มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะทำอะไรแบบเสี่ยงๆ หรืออาจจะมีการได้เริ่มต้นงานใหม่ ใครที่ตกงานก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ ใครที่ทำงานอยู่ก็อาจที่จะมีเกณฑ์ของการที่อาจจะต้องทำงานอะไรแบบว่างานเสี่ยงงานท้าทายความสามารถที่อาจจะเจ้านายหยิบยื่นให้เรา หรือใครที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้คิดจะเป็นลูกน้องเขา อยากจะทำธุรกิจส่วนตัว หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์ของการที่อาจจะอยากทำอะไรที่ท้าทายความสามารถดูบ้างนะคะ ในช่วงนี้ก็บอกว่า เป็นช่วงของการชีพจรลงเท้ามากเลยสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎอยู่ไม่ค่อยติดที่ใครที่ทำงานที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไปนู่นไปนี่อย่างเช่นเป็นเซลล์เงี้ยหรือเป็นมัคคุเทศก์เงี้ยเป็นไกด์เป็นล่ามเป็นอะไรเงี้ยจะเหมาะสมมากเพราะว่าคุณจะไม่ค่อยอยู่ติดที่หรือใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านการประชาสัมพันธ์ต่างๆก็จะก็จะดีนะคะ ในที่นี้ก็บอกว่าชาวราศีกรกฎเองมีเกณฑ์ของการที่ เอ่อจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจ หรือจะมีการผิดพลาดจากการที่เรียกว่าคุณต้องระมัดระวังการที่ทำอะไรเสี่ยง ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นการเสี่ยงแล้วก็ยังอยากจะทำด้วยตัวด้วยนิสัยของตัวคุณเองเป็นคนที่เจ็บและไม่รู้จักจำ มันจึงกลายเป็นว่าชอบผิดซ้ำซากในสิ่งเดิมๆที่เราเคยผิดพลาดไปแล้ว ตำแหน่งต่อมาคือตำแหน่งการเงินนะคะ การเงินได้แปดห้าเขาบอกว่าเป็นช่วงช่วงนี้เป็นช่วงดีของชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเกี่ยวกับเรื่องการการเงิน มีความคิดความอ่านในการทำงานที่จะพัฒนาเรื่องการเงินให้มันงอกเงยเพิ่มเติมขึ้นมาได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยเช่นกัน การคิดกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะคะ ก็ต้องดูด้วยว่ามันมีอัตราเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นนะด้วยตำแหน่งตัวตนเราเป็นคนชอบทำอะไรแบบเสี่ยงๆอยู่แล้วด้วย แต่ในที่นี้เขาบอกว่า หรืออีกทีหนึ่งก็ต้องให้ระมัดระวังลูกน้องบริวาร เพื่อนฝูงคนสนิทที่เรารักใคร่ อาจจะมาขอหยิบขอยืมเงินเราแล้วมันจะเป็นหนี้ศูนย์ไม่ได้คืน หรืออีกทีหนึ่งก็หมายถึงการที่เรียกว่าการดูแลคนในครอบครัว ลูกหลานนะคะ ที่มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น แล้วเราจะต้องยื่นมือเข้าช่วย ก็จะหมดไปกับตรงนั้นถามว่ามีมีการพัฒนาเรื่องกะเรื่องรายได้เข้ามา แต่ถามว่าเก็บอยู่ไหมเก็บไม่อยู่นะ มีเรื่องมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยออกไป ใครที่มีลูกน้องบริวารก็หมดไปกับลูกน้องบริวาร ใครที่มีลูกหลานก็จะหมดไปกับลูกหลาน หมดไปกับคนในครอบครัว ใครที่ เอ่อ เขาเรียกว่า ใครที่มีเพื่อนฝูงที่สนิท รักเพื่อน รักพวกพ้อง ก็จะหมดไปกับตรงนี้ได้ด้วยเช่นกัน หมดไปแบบชนิดไม่ได้คืนนะ มาตำแหน่งต่อมานะคะ สหัชชะ <coughs> สหัชชะหมายถึงสิ่งแวดล้อม สังคมนะคะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูง พี่น้อง ได้สี่สี่ สี่สี่ ในที่นี้เขาบอกว่า สังคมมองเราว่าเราเป็นคนค่อนข้างอีโก้สูง เป็นคนปากไว พูดไม่ค่อยได้คิด บางทีก็พูดแข็งพูดแรงเกินไป ศัตรูของคุณเนี่ยมันจะมาจากปากของคุณได้ด้วยเช่นกันนะ สำหรับชาวราศีกรกฎ หรือลัคนากรกฎ บางทีเราพูดไปเนี่ย เราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรอะ เราเคยพูดไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แต่ณเดือนนี้มันจะเป็นนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังคำพูดคำจาของเราไว้ให้มากๆนะคะ ไม่งั้นมันจะส่งผลทำให้คนฟังเขารู้สึกว่าเราพูดไม่ค่อยดี พูดแข็ง พูดแรง หรืออาจจะพูดจาออกแนวดูนักเลงเกินไปสำหรับเขานะคะ ในที่นี้เพื่อนฝูงถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเดือดร้อน พึ่งพาได้ไหม พึ่งพาได้ ถ้าเขาคิดว่าเราเป็นพวก เขาคิดว่าเราคือพวกของเขา เขาเราจะพึ่งพาเขาได้ แต่ในที่นี้กลัวว่าเขาจะคิดว่าเขาคือพวกของเราเขาจะพึ่งพาเราอย่างเดียวหรือเปล่าระวังตรงความขี้ใจอ่อนของชาวราศีกรกฎด้วยนะส่วนพี่น้องก็เช่นกันพี่น้องพึ่งพาได้นะคะพี่น้องที่รักใคร่กันคลานตามกันมาก็ได้หรือพี่น้องที่เป็นลูกพี่ลูกน้องก็ได้ที่รักใคร่กันสนิทสนมกันพึ่งพาได้นะคะถ้าถามถึงเรื่องยวดยานพาหนะ ไปถึงเส้นเอ่อไปถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะคะโดยไม่มีปัญหาตามทางในช่วงนี้ช่วงเดือนมีนาคมจัดว่าลดลาเป็นใจให้กับคุณไม่มีปัญหาในการเดินทางตำแหน่งต่อมาพันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะคำมั่นสัญญาต่างๆหรือแม้กระทั่งสถานที่อยู่อาศัยเจ้าที่เจ้าทางของเราเป็นอย่างไรได้แปดแปดอืมต้องพูดถึงเจ้าที่ก่อนเลยพอได้แปดแปดเจ้าที่ค่อนข้างแรงนะเจ้าที่อาจจะ <coughs> ที่พักอาศัยของคุณตรงไหนที่มันดูมืดมนทำให้มันสว่างซะเพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณน่ะอับได้แทนที่ชีวิตมันจะสว่างแทนที่ชีวิตมันจะมีอะไรความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาไอ้มุมอับมุมเหม็นเหม็นอับอับอะไรแบบเนี้ยทำให้มันหอมขึ้นมาอย่าทำให้มันยังเหม็นอับอยู่ยังมืดมนอยู่หรือมีอะไรที่เก็บหมักสะสมไว้ให้มันมีกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรเคลียร์ออกนะเจ้าที่ไม่ชอบนะคะพอไม่ชอบปุ๊บเนี่ยไม่ช่วยผลักดันจะบดบังชีวิตเราให้ดูมืดมนไปด้วยนะคะส่วนเอ่อความสัมพันธ์ในครอบครัวเขาบอกว่าจริงๆก็รักกันดีอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าเวลาคุยกันแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นจากคำพูดคำจาที่ค่อนข้างที่จะพูดแรงไม่เราพูดแรงก็คนในครอบครัวพูดแรงคนในครอบครัวในที่นี้อาจจะหมายถึงพ่อแม่เราด้วยก็ได้หรืออาจจะหมายถึงพี่น้องเราก็ได้หรืออาจจะหมายถึงคู่ครองเราด้วยก็ได้มันจะส่งผลทำให้มีเรื่องแตกหักเกิดขึ้นจากการใจร้อนจากการที่พูดแบบว่าไม่สนใจความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องกรรมเก่ามีไหมคนเราเกิดมามีกรรมเก่าทุกคนแต่ในแต่ณตอนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎเหมือนกำลังผจญอยู่กับกรรมเก่าอย่างหนักหนาต้องบอกแบบนี้เลยเหมือนกำลังผจญอยู่กับกรรมเก่าอย่างหนักหนาทำให้มีเรื่องแตกหักทำให้มีเรื่องครอบครัวแตกแยกเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนมีนาคมจะมีเกณฑ์ของการแตกหักแบบแตกหักแบบขาดสะบั้นได้นะจากอารมณ์จากความขี้หึงขี้หวงด้วยก็ได้จากการใช้คำพูดแรงๆจากการใช้คำพูดที่ไม่ถนอมน้ำใจหรือไม่คิดว่าสิ่งนี้ที่พูดออกไปแล้วจะทำให้คนอื่นรู้สึกผิดหวังหรือว่าไม่คิดว่าสิ่งที่พูดออกไปจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจคุณคิดว่าพูดแล้วมันไม่เป็นไรหรอกแต่บางทีคำพูดเราที่พูดออกไปแล้วมันส่งผลทำให้ แก้วร้าวกลายเป็นแก้วแตกได้นะคะ ตำแหน่งต่อมาปุตตะ ปุตตะในที่นี้สำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎถ้าถามถึงเรื่องโครงการใหม่ๆใครที่มีความคิดที่จะ ทำธุรกิจหรือทำโครงการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นปุตตะส่งผลของการที่เรียกว่า คุณมีเกณฑ์ของการอยากที่จะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันแต่มันยังมีเรื่องติดขัดนะมันยังไม่ได้เริ่มต้นนะ เขาบอกว่าโดมิโนเตือนชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎว่าถ้าคุณกำลังคิดที่อยากจะทำอะไร เกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆเพื่อมาเสริมกับธุรกิจเดิมที่คุณทำอยู่ เขาบอกว่าให้ฝึกฝนให้ชำนาญก่อน ให้ทดลองทำให้ชำนาญก่อน อย่าลงอย่ารีบร้อนตัดสินใจลงมือทำมันจะพังได้หรือมันอาจจะไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยก็ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่ถามถึงเรื่อง ลูกนะคะลูกในที่นี้เขาบอกว่าลูกเราอาจจะเป็นช่วงของการต้องการความรักจากเราเยอะๆนะคะลูกอาจจะติดเรา หรือบางทีลูกอาจจะติดเพื่อนเพราะลูกต้องการความรักเพราะฉะนั้น ใครที่ลูกอยู่ในช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อก็น่าที่จะต้องดูแลใกล้ชิดหน่อย ใครที่ลูกยังเล็กอยู่ลูกต้องการความรักจากเราเยอะๆ หาเวลาเติมความรักให้กับลูกจะดีที่สุดนะคะตำแหน่งต่อมาอลิ อลิในที่นี้ หมายถึงศัตรูคู่แข่งหรือลูกน้องบริวารสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะเจ้ากรรมนายเวรได้อุปสรรคต่างๆได้นะคะ มาดูกันว่า ตำแหน่งอุปสรรคหรืออลิได้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเขาบอกว่าให้ระวังเรื่องคำพูด คำพูดคำจาไม่ว่าจะกับลูกน้องบริวาร จะส่งผลทำให้ลูกน้องคิดเยอะคิดมากกับเราได้ ลูกเราอาจจะเจอลูกน้องค่อนข้างขี้เกียจในขณะที่เราไม่อยู่คุมงาน ด้วยอย่างเต็มที่หรือไม่ได้อยู่ดูแลด้วยตัวเองไว้วางใจลูกน้องเต็มที่ไม่ได้นะ ลูกน้องจะขยันต่อเมื่อเรามา พอเราไปก็อาจจะอู้งานเพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่จะเตือนชาวราศีกรกฎใครที่มีลูกน้องบริวาร ต้องหมั่นเข้า เข้าออฟฟิศเข้าที่ทำงานบ่อยๆไปดูแลใกล้ชิดสักนิดนึง ลูกน้องที่มีปัญหากับเรามากที่สุดคือลูกน้องที่เป็นเพศเดียวกันกับเราไม่ค่อยเชื่อฟัง แอบปีนเกลียวกับเราแอบไปปลุกปั่นแอบไปยุยงคนนู้นคนนี้ให้มีปัญหากับเจ้านายได้เพราะฉะนั้นต้องระวังอันไหนนิ้วไหนร้ายตัดทิ้งไปเก็บนิ้วดีๆไว้เมื่องั้นมันจะทำให้นิ้วดีเสียไปด้วยนะคะ อุปสรรคติดขัดของเราคือ การทำงานที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอ หรือการเข้าออฟฟิศหรือการเข้าไปดูงานแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอ ปล่อยให้ลูกน้องทำงานกันเอง นั่นแหละคือปัญหาที่มันจะตามมาในในตอนหลังของเรานะคะ ตำแหน่งต่อมานะคะ ปัตตนิ ปัตตนิคือตำแหน่งของความรักสำหรับคนโสดก่อนนะ ได้สองหนึ่งเขาบอกคนโสดมีเกณฑ์ได้สละโสดแล้วนะ เป็นช่วงของการจะเจอคู่ อาจจะเจอคู่แท้ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติซะด้วย หรือถ้าใครที่ไม่ชอบต่างชาติ ก็อาจจะเจอคนที่ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไป อย่างเช่นอยู่จังหวัดไกลๆ ที่จะต้องใช้เวลาเดินทาง สี่ห้า ชั่วโมงขึ้นไป อันเนี้ย ถึงจะเป็นคู่ของเรานะคะ เรียกว่าพอเจอแล้วจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วนะคะ เข้ากันได้อย่างดี เป็นช่วงของความมีเสน่ห์ของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะคะ ส่วน ใครที่มีคู่อยู่แล้ว ใครที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ได้สองหนึ่ง สองหนึ่งในตอนนี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่าชีวิตคู่แบบอิสระ ไม่ต้องการการผูกมัด แต่ถามว่ายังมีความยังมีความผูกพันอยู่ไหม ยังมีความผูกพัน ยังมีความรัก ซึ่งต่อกันและกันดีอยู่ แต่ว่าต้องการคบ ต้องการอยู่กันแบบอิสระ ไม่ต้องการการควบคุม ไม่ต้องการการขี้หึงขี้หวง ไม่ต้องการการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจนมากเกินไป ถ้าเมื่อไหร่ที่ ไม่ให้ความเป็นอิสระกับคู่ครอง ไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งตัวคุณก็ต้องการความเป็นอิสระ แม้กระทั่งคู่ครองของคุณก็ต้องการความเป็นอิสระ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่แสดงอาการหึงหวง หรือแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือมีการ จี้จิกมากเกินไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีการปะทะอารมณ์กันได้ แตกหักกันได้นะคะ ตำแหน่งต่อมามรณะ การพลัดพรากสูญเสียอุบัติเหตุ หรือแม้กระทั่งการเจ็บป่วยการจากรานะคะ ได้หนึ่งแปด หนึ่งแปดในที่นี้เขาบอกว่าเป็นหนี้เวรกรรมเก่าเป็นคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงเรื่องการเจ็บป่วย มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยแน่นอนสำหรับเอ่อ ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ ระวังการติดเชื้อในกระแสเลือด ระวังการติดเชื้อจากทางอากาศ ระวังการที่มีเอ่อไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ หรือแม้กระทั่ง โรคอุบัติใหม่ต่างๆ ให้ระมัดระวังป้องกันตัวบ้าง อย่าใช้ชีวิตประมาทมากจนเกินไป ระวังเกี่ยวกับสายตาด้านด้านซ้ายด้านขวานะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาด้านขวา เอ่อสำหรับ <coughs> ถ้าถามถึงเรื่อง การพลัดพรากสูญเสียจะมีเกณฑ์ไหมด้วยได้คู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ของการพลัดพรากสูญเสียจากอะไรจากอุบัติเหตุได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะใครที่ขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังการขับอย่าเร็วเกินไป หรือใครที่ใช้ยานะคะใครที่ทำงานหนักแล้วใช้ยาช่วยกระตุ้นตัวเองเพื่อให้มีแรงทำงาน ระวังการที่จะทำให้คุณน่ะ มันเหมือนกับว่าเราใช้ยาจิตใจเราจะฮึกเหิมพอเราฮึกเหิมเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลยว่าเราขับรถเร็วมันจะมีเกณฑ์ของการมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ จากการที่เรียกว่า มันเป็นช่วงของการที่เราเจอเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยแต่ถ้าจะถามถึงคนป่วยที่บ้านจะมีเกณฑ์จากไปไหมมีเกณฑ์จากไปได้นะคะ สุภะสุภะหมายถึง เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีการเจริญรุ่งเรืองการ การเจริญรุ่งเรืองในด้านหน้าที่การงานการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการได้ขึ้นเงินเดือนจะมีไหมได้สามหกโอถือว่าดีเลยทีเดียวนะกับการเอ่อกับตำแหน่งสุภะ เพราะฉะนั้น เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนมีนาคมนี้มีแน่นอนจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หญิงนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามจะมีผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือสนองส่งเสริมสนับสนุนคุณทำให้คุณมีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ขึ้นเงินเดือนเกิดขึ้นได้นะคะได้มีชื่อเสียงใครที่ทำงานที่ต้องใช้ชื่อเสียงก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังได้จากการที่เรียกว่าได้โดยเสน่หา โดยมีผู้หญิงคอยช่วยผลักดันนะคะ ตำแหน่งต่อมากัมมะกัมมะการงานนะคะมีความมั่นคงไหมการงานจะเป็นอย่างไรหรือใครตกงานจะมีโอกาสได้งานใหม่ไหม ได้ได้ เจ็ดห้า เจ็ดห้าเขาบอกว่าใครที่ตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่แต่ได้งานใหม่ก็ไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆได้แล้วงานมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะงานอาจจะเหนื่อยมากกว่า กว่าที่เป็นกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้ไม่ใช่กว่าที่เป็นอยู่สำหรับใครที่ตกงาน งานอาจจะไม่ได้นั่งอยู่ในออฟฟิศสบายๆอาจจะเป็นงานที่ต้องออกไปพบปะเจอเจอกับผู้คนข้างนอกอาจจะต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางงานที่ต้องใช้การเดินทางอย่างเช่นแบบเป็นเซลแมนก็ต้องใช้การเดินทาง เป็นพนักงานส่งของก็ต้องใช้การเดินทางประมาณนั้นถามว่าชอบไหมอาจจะไม่ค่อยชอบอาจจะรู้สึกอึดอัดแต่บางคนก็อาจจะชอบกับงานสิ่งนี้แต่ แต่ถ้าคุณชอบคุณก็จะอึดอัดกับอะไรกับสิ่งแวดล้อมต่างๆกับลูกค้าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นใครตกงานก็จะได้งานแต่มีความอึดอัดในการทำงานงานมีปัญหางานไม่ราบรื่นนะคะแต่งานมั่นคงไหมในที่นี้เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับความกระตือรือร้นของคุณถ้าคุณเป็นคนที่กระตือรือร้นคุณเป็นคนที่ขยันเอาการเอางานงานคุณจะมีความมั่นคงไม่ออกไม่หลุดออกจากงานง่ายๆในนี้เขาก็บอกเลยว่าไม่ได้หลุดออกจากงานง่ายๆยังอยู่ในยังอยู่ยังอยู่กับงานแต่ว่ายังอยู่ในตำแหน่งเดิมๆนะคะตำแหน่งต่อมาคือลาภะลาภะคือโชคลาภลาภะโชคลาภได้สองหก สองหกในที่นี้เขาบอกว่าถ้าเรื่องลาภลอยสำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎมีเกณฑ์มีลาภลอยแต่ไม่มากนะอาจจะได้เกี่ยวมีโชคลาภเกี่ยวกับเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามนะคะหรืออาจที่จะได้มาจากเอ่อเลขของคนที่เรารักอย่างเช่นเอาอายุแฟนมาซื้อนะคะหรือเอาอายุของคนที่เรารักอย่างเช่นคนคุยเอ่อหรืออาจจะเป็นเรารักใครเรารักลูกรักหลานก็ได้นะนะคะเอาเอาคนที่เรารักเนี่ยอายุของคนที่เรารักมาซื้อก็อาจจะให้โชคเราตรงนั้นได้ด้วยแต่ต้องบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยไม่ได้เป็นโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยอย่างเดียวอาจจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องสัตว์สองเท้าก็ได้นะถ้าบังเอิญคุณมีแฟนในช่วงที่โสดมาตลอดแล้วอยู่ดีๆมีแฟนช่วงนี้บอกก่อนนะชาวราศีกรกฎนั้นในช่วงเดือนมีนาคมเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเอ่อเสน่ห์แรงจะมีคนเข้ามาคุณอาจจะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้าจะมีกิ๊กมีกั๊กอาจจะยังแฟนเก่ามีอยู่ยังไม่ทันเลิกกันดีอาจจะมีกิ๊กมีกั๊กเข้ามาคุยแล้วเป็นช่วงที่อาจจะทำให้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วหรืออาจจะทำให้มีพอมีกิ๊กเข้ามาปุ๊บคุณก็จะไม่มีโชคลาภเรื่องการเงินนะต้องบอกก่อนนะคะตำแหน่งต่อมาวินาศวินาศคือการเสื่อมเสียการสูญเสียความลำบากหรือคดีความหรือความทุกข์ใจหรือความคาดหวังสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจได้สามศูนย์ สามศูนย์เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่คาดหวังความสะดวกสบายความสุขสบายในอนาคตข้างหน้าอยากที่จะมีชีวิตที่สบายๆไม่ต้องทำอะไรก็มีเงินเหลือกินเหลือใช้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ดวงนี้ไม่ได้เป็นไปได้ด้วยตัวคุณเองเป็นไปได้ด้วยนารีอุปถัมภ์ถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือเช่นเดียวกันถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องไปอยู่กับผู้หญิงที่มีอายุที่มากกว่าหรือมีศักยภาพที่เหนือเรามีรายได้ที่ดีมีฐานะที่ดีกว่าเราเขาจะคอยให้ความสะดวกสบายเรา สนับสนุนเราให้เราได้รับความสะดวกสบายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสะดวกสบายตอนแก่เพราะมีผู้หญิงคอยดูแลเรา ส่วนถ้าถามถึงเรื่องความทุกข์ใจ ทุกข์ใจไหมตอนนี้ทุกข์ใจ ทุกข์ใจเกี่ยวกับอะไร ทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกข์ใจเพราะผู้หญิงอีกนั่นแหละ ผู้หญิงทำให้เราทุกข์ใจ อาจจะเกี่ยวกับว่า ความรัก การดูแล การเอาใจใส่ ความห่างเหิน หรือความมีอิสระ ซึ่งตัวเราเองด้วยตำแหน่งตัวตนสองสองก็คือคนรักอิสระอยู่แล้ว เป็นคนที่รักการเป็นอิสระ เป็นคนที่ทำอะไร ไม่ดูเหมือนเป็นคนไม่ค่อยเอาจริงเอาจัง ไม่ค่อยจริงจังกับอะไรเท่าไหร่นะ มันจึงทำให้ คนที่ เขาตั้งความหวังกับเรา เขาจะมองว่าเราว่าเหมือนไม่มี เหมือนไม่มีความหวังให้กับเขาประมาณนี้ เพราะฉะนั้น จุดที่ชีวิตพินาศวินาศได้เนี่ย มันก็หมายถึงจุดของการที่เรารักอิสระมากเกินไป จึงทำให้บางทีเราต้องเครียดเกี่ยวกับเรื่อง เพศตรงข้าม ต้องพูดอย่างนี้แหละ เราอาจจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าถามถึงคดีความ คดีความก็จะมีคนให้การช่วยเหลือ สามารถทำให้เราชนะคดีความได้นะคะ โดยเฉพาะจะมีผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือ สนับสนุนเราทำให้เราชนะคดีความได้ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎ ใครสนใจเช็คดวงกับมาดาม ไปที่ เฟซบุ๊ก ของมาดามนะคะ มาดามณัชญ์คนอ่านดวงทัก inbox ไปค่ะ ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ หรือ ใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในการพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นค่าครูและเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ สำหรับ คลิปนี้สวัสดีค่ะ